พี่เก่งครับเรื่องเล่าจากอีเมลคืนนี้หยิบเรื่องไหนมาเล่าสู่กันฟังครับ
นะฮะก็พูดถึงภาพยนตร์แล้วก็ว่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่เขาฉายภาพยนตร์ดีกว่า
สถานที่ที่ฉายเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย ไม่โดนฟ้องนะพี่เก่ง
ผมไม่ได้พูดอยู่ที่ไหนนี่ ผมยังไม่ได้บอกเลยป๋า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ป๋าก็ขี้กลัวเกินไปอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ น่าผมยังไม่พูดเอาบางทีก็อาจจะฉายหนังในวัดก็ได้
ฉายกลางแปลงไม่เอานะคนภาคงานเดอะช็อคก็ไปแล้วแป๊บเดียวเลย
โอ้อันนี้ช็อกมากเลยอ่ะ
ช็อกมากนะคุณผู้ฟัง
ใช่ใช่
เอ่อบางท่านอาจยังไม่ทราบหรือทราบหมดแล้ว
เขาอาจจะยังไม่รู้ยังไม่เราไม่ได้บอก
นะครับ ก็ตอนที่ที่เราไปทำบุญประจำปีที่ราชบุรีที่สุสานที่ราชบุรีนะก็มีหนังกลางแปลง
ครับ อือฮึ ใช่
ใครที่เป็นแฟนตามอยู่ในแฟนเพจโน่นนั่นนี่ของ The Shock เนี่ยก็จะเห็นว่า
อือฮึ
มีพี่ป๋องมีทีมงาน The Shock มี
อือฮึ พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟเบญจพล
อือฮึ
ช่วยกันพากย์ช่วยคุณลุงพากย์นะครับ
ใช่
ผ่านมาประมาณสองสัปดาห์
คุณลุงไปแล้ว
คุณลุงเสียแล้ว
ผมเนี่ยพากกับคุณลุงคนสุดท้ายเลย
อืมแต่ไม่น่าจะใช่ทีมงานคนแรกใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ใช่ทีมงานคนแรกถ้าทีมงานคนแรกที่พากคือไอ้นัท
<laughs> โอเคโอเคโอเค ไอ้นัท โอ้
ไอ้นัทเสร็จแล้วก็มาเป็นพี่ป๋อง ป๋องเข้าไปไอ้พี่ป๋องก่อนพี่ป๋องก่อนแล้วค่อยนัทแล้วก็มาเป็นพี่ก๊อฟ
โอ้ นี่ไงตรงทางไอ้นัทเลยเด
อ่าเสร็จ
ไอ้นัทมันกะเสียบอ่ะ
ใช่ใช่อู้แต่พากยากมาก
เออเออ
มันไม่เหมือนกับเวลาพากในสตูนะ
อืม
พากในสตูเนี่ยผิดแล้วมันยังแบบว่ามันยังกลับมา edit ได้ยังทำอะไรได้
เทคได้อันนั้นนั้นตาดูปากไป
อืม
ตาดูสมองคิดปากไป
อืม
บิ้วอารมณ์ด้วย
ใช่
โอ้ยากยากยาก
แล้วเราก็ไม่แบบภาคสดๆเราก็จะไม่รู้ว่า
จังหวะมันอยู่ตรงไหน
จังหวะตัวละครมันจะเข้ามาตอนไหน
อ่า อ่า
อารมณ์ของมันณตอนนั้นมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ต้องต้องประสบการณ์เยอะมากนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเขาบอกว่าน่าจะเหลือเป็นคนสุดท้ายของประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ย
อืม ที่ภาคหนังกลางแปลงแบบได้
ใช่
อ๋อ
นะน่าเสียดายมากน่าเสียดายมากนะก็ขอให้วิญญาณของคุณลุงนะไปสู่สุคติ
ครับผม
นะเราก็จะเก็บเรื่องราวดีๆไว้แล้วก็ผมเชื่อว่าสักวันนึงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีคนแบบนี้เนี่ย กำเนิดเกิดขึ้นมา อีกเพราะว่าคนเราโหยหาความเป็น อดีตไง
อืมอืม
ความคลาสสิกผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาสานต่อเจตนารมณ์ของคุณลุงนั่นแหละ
อาจจะเป็นไอ้นัทอะ กับพี่ฮูก
ไอ้ฮู้น่ะผมพอได้ไว้นัดไม่น่าได้อะ
ไม่ได้ได้
ไม่น่าได้อันนี้พากหนังแล้วผิดทุกเทคเลย
อ๋อ เอาจะอย่างภาคหนังกลางแปลงตังค์มันไม่เยอะไอ้นัทไม่สนใจหรอก
ใช่
เอาตรงๆอะนะ
เนี่ยเนี่ยเราตลอดเลย
เอาเหรอเอากลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าพี่เก่งครับเรื่องจากอีเมลคืนนี้
เออ ครับผมเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยได้ฟังมา ผมเชื่อว่าผมได้ฟังมาเองเลยนะ
ฮะ
นะคือเมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์มา แล้วก็เข้าไปชมภาพยนตร์มาก็ระหว่างที่รอหนังฉายเนี่ยผมก็เดินเตะเตะอยู่ตามโรงหนังตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
ก็ไปเจอ น้องพนักงานซึ่งก็เป็นแฟนรายการนี่แหละ นะเขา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 เล่าให้ฟัง
อืม
ถึงเรื่องราวของของความ สยองขวัญของสถานที่แห่งนี้
อืม
นะฮะเขาก็บอกว่าคือเขาเนี่ยมาทำงานอยู่ที่โรงหนังเนี่ยเป็น ตำแหน่งคือ checker คือผมก็ไม่รู้ checker คืออะไรนะ
อือฮึ
อาจจะเดินตามตรวจเวลาคนดูหนังหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ เขาก็ จะอยู่ที่เนี่ย ก็ทำงานเลิกพร้อมกับ หนังรอบสุดท้าย
อ่า
นะฮะหนังรอบสุดท้ายบางวันเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไหนที่มีเขาบอกว่าหนังรอบ midnight เนี่ยก็คือเที่ยงคืนก็จะเลิกประมาณสักตีสองกว่าเกือบตีสามอะไรเงี้ย
อ่า
นะ ก็ทำอย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืนทุกคืนก็ก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเพราะว่าเขาก็ชินมากแล้วเขาก็ทำงานอยู่หลายสาขามากแล้วก็หลายค่ายเขาเรียกว่าหลายค่ายแต่บ้านเรามันมีอยู่แค่สองค่ายนะโรงหนังอะนะฮะเขาบอกว่า
อ่า
วันนั้นเนี่ย นะก็เป็นวันที่เขาทำงานตามปกตินี่แหละ วันนั้นก็มีหนังเลิกรอบสุดท้ายเนี่ยเลิกประมาณสักตีหนึ่งสี่สิบห้า กว่าเขาจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยเขาก็ต้องเลิกงานประมาณ ตีสองกว่าตีสามอะไรเงี้ยเขาก็จะ ลงจากโรงภาพยนตร์เนี่ยด้วยการใช้ลิฟต์
อ่าฮะ
ใช้ลิฟต์ของของทางห้าง นะฮะนึกถึงเวลาลิฟต์ในห้างถ้าเป็นห้างหรูๆเนี่ยลิฟต์มันจะเป็นกระจก
อืม
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ระหว่างนะที่เขากำลังเก็บของเรียบร้อยเสร็จกำลังจะกลับ เขาบอกเขามีความรู้สึกว่าเขา ไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เพราะทุกครั้งเนี่ยเขาจะกลับเขาอะไรเสร็จเขาก็จะกลับลงมาคนเดียวคนอื่นเขาก็จะกลับเป็นเป็นกลุ่มเป็นคณะอะไรของเขาไปเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ ไม่ได้สนใจอะไรก็ใครยังไงเขาก็กลับเขาก็เริ่มแบบ วันนี้มันแปลกๆอะ
อืม
ความรู้สึกคือมันแปลกคือทุกอย่างพอมันไฟมันเริ่มมืดลงมันก็จะเหลือไฟรีๆอยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่อ่ะ
ไฟไฟทางแค่นั้นเองอ่ะ
อ่าฮะมันก็แบบเขาเดินแล้วเหมือนมีคนเดินตาม เขาก็พยายามคิดในแง่ดีว่า คงดูหนังเยอะไปอ่ะ
เสียงมันก้องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืมหรืออะไรเงี้ยคงดูหนังเยอะไปหรืออะไรนั่นอะไรเงี้ยเขาก็พยายามคิดคิด เขาก็เดินลงลิฟต์มากดลิฟต์มาฟึบ
อือฮึ
มาที่ชั้นหนึ่ง ก็ลงมาเสร็จ ก็กำลังจะ เดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดเพื่อจะขับรถกลับบ้าน มาถึงปุ๊บ หยิบของ ในกระเป๋า กุญแจมาสตาร์ทรถ จะคว้าโทรศัพท์โทรหาคนที่บ้าน เอ้า ลืมโทรศัพท์
อืม
ก็ต้องกลับขึ้นไปเพราะว่าโทรศัพท์คงจะวางไว้ในห้อง
อืมอืมอืม
ก็ย้อนกลับขึ้นมา ขึ้นลิฟต์ตัวเดิมไป
อ่า
คราวนี้ระหว่างที่เขาขึ้นลิฟต์ตัวเดิมมาเนี่ย เขาเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนเดิมฮะ บอกว่าเอ๊ะ เหมือนมีคนตามอีกแล้ว
อืม
แต่ก็ไม่มันก็ไม่มีใครแต่แค่รู้สึกว่าเหมือนมีคนตามซึ่งมันมันผิดแปลกอยู่ทุกวันนะ
อืม อือฮึ
แต่ก็พยายามกลั้นใจแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไป คราวนี้พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เจอเหล่าบรรดาเพื่อนๆเนี่ยลงมา
อืม
เพื่อนก็แซวอืมลืมอะไรไว้อ่ะลืมโทรศัพท์อะไรเงี้ยเออรีบๆไปเอาเลยให้รอไหมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปเถอะเออให้รอไหมล่ะเหมือนกับเพื่อนก็พูดย้ำนะให้รอไหมอืมไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เดี๋ยววิ่งเข้าไปเอาแค่แป๊บเดียวเอง
อืม อืม
อ่างั้นเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างแล้วกัน ตัวเองก็ เดินเข้าไปไปในห้องทำงานก็ไปเจอโทรศัพท์เองวางอยู่บนโต๊ะ ก็นึกในใจลืมได้ไงเนี่ยของแบบนี้มันไม่น่าลืมเลยก็หยิบโทรศัพท์ แล้วก็เดิน กลับมาที่ลิฟต์ตัวเดิม ระหว่างที่เดินมาเนี่ยคราวนี้ ไอ้ความรู้สึกที่เขาเหมือนแล้วว่ามีคนเนี่ยตามเขาตลอดเวลาเหมือนมีคนจ้องตลอดเวลาคราวนี้มันแปลกไปคือ
อืม
ระหว่างที่เดินได้ยินเสียงฝีเท้าคนอ่ะเหมือนส้นสูงอ่ะตัก ตักตัก เดินตามมาตลอด
อืม
เขาว่าอืมใครฮะ ก็หยุด หยุดแล้วก็พยายามหาต้นเสียง ต้นเสียงที่ว่าเนี่ย
อืม
ก็ไม่มี ก็เลยเดินจากตรงส่วนโรงหนังเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เหมือนกับจะเป็นส่วนของห้าง ก็พยายามกวาดสายตาไป ตึกป่านนี้เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเนี่ย
เขาไล่
รปภเขาก็จะให้ลงลิฟต์อีกตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่ลิฟต์ของพนักงานถูกป่ะก็จะเป็นลิฟต์ของทางห้างอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ลงลิฟต์ตัวนั้น
อืม
แต่ก็บอกเอ๊ะก็ไม่มีใครนี่รปภก็ไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงนี่เขาก็ใส่รองเท้าบูทที่มีพื้นเป็นเหล็กมันก็จะรู้นะเวลาเดินมันก็จะแต๊กแต๊กแต๊กอีกเสียงนึงเขาว่าอืม คงไม่มีอะไรแหละก็เดินมาอีก ระหว่างที่เดินเดินมากำลังจะถึงลิฟต์ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกแต่คราวนี้ฝีเท้าเหมือนเดินเร็วขึ้น
อืม
เร็ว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 ขึ้น ตามเข้ามาแล้วพอเขาหยุดฝีเท้านั้นมันก็หยุด
อืม
เขาก็หันกลับไปมองอีก ไม่มีใคร ก็เลยฮะคงหูฝาดไปเองแหละก็กดลิฟต์ลิฟต์มันก็ค่อยขึ้นอีกชั้นหนึ่งมาตึ้ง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 มาถึงชั้นที่เขาลิฟต์ก็เปิดปึ้ง
อืม
ประตูลิฟต์ก็เปิดเขาก็เดินเข้าไปแล้วก็กดที่ชั้นหนึ่งเพื่อที่จะปิดลิฟต์
อืม
ระหว่างที่ลิฟต์มันกำลังปิด ปุ๊บ
อืม
อยู่ดีลิฟต์มันก็เปิดขึ้นมาปื๊ด
ปิดแล้วเปิดใหม่
ใช่
เหมือนมีคนกดอยู่ข้างนอก
เออเขาก็ตกใจเฮ้ย เปิดได้ไงวะ ก็ปิดอีกกึ๊บ ลิฟต์ก็ปิด แล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบ ไม่ค่อยกลัวแล้วก็ติดตลกอ่ะ
อืม
แล้วก็ชอบ แล้วก็ทำเงี้ยขยับเข้ามาตรงข้างตรงที่เป็นช่องที่กดลิฟต์อะตรงที่ปุ่มอะ
อา
แล้วก็พูดเนี่ยเชิญครับ
เออ
แล้วก็ปิดลิฟต์
อา
ลิฟต์ปิดปุ๊บลงตื้อ เขาว่า อยากจะลงมาด้วยก็นึกในใจอยากจะลงมาด้วยทำไมเออไม่เข้าตามแต่แรกเนี่ยให้กดลิฟต์เนี่ยเสียตังค์ยี่สิบบาทนะนึกนึกอารมณ์ในใจ
เออ
ตอนนึกก็หยิบโทรศัพท์มาเพลินๆนึกถึงลิฟต์ห้าง มันจะเป็นสแตนเลส
อืม
นึกออกปะ
เออ
สแตนเลสมันก็จะเงาบ้างไม่เงาบ้างอะไรเงี้ย เขาบอกระหว่างที่เขาหยิบโทรศัพท์มาแล้วเขามองประตูลิฟต์ที่เป็นสแตนเลส ยอดผู้ฟังนึกภาพนะ เขาเห็นบางสิ่งบางอย่าง อยู่บริเวณ ด้านหลังเขา
อืม
เป็นลักษณะเหมือนเป็นเงาผู้หญิง
อืม
ก้มหน้าลงมาตรงไหล่เขาอะเหมือนมองว่าเขาอะกำลังทำอะไรอยู่
แสดงว่าตัวสูงเลย
อ๋อเขาตกใจหันไปปุ๊บ เฮ้ยใครปะ แล้วลิฟต์มันก็หยุดตรงชั้นสามกึก
อืม
เขาก็อ้าว อะไรวะ แล้วเขาก็พยายามที่จะกด กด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 ลิฟต์อะ
ประตูไม่เปิด
ไม่เปิด
แต่ลิฟต์ไม่ไปเหมือนค้างอยู่ชั้นสาม
ใช่ แล้วระหว่างที่เขาพยายามกดกด ในลิฟต์ที่เขาอยู่คนเดียว
โหน่ากลัวอืม
พี่ออด มีเสียงฝีเท้าคนเดิน เหมือนส้นสูงอะเดิน
เดินวนอยู่ในลิฟต์เหรออยู่ในเดี๋ยวตัวตัวตัวลิฟต์
วนอยู่ในลิฟต์ เออ
เฮ้ย
แล้วก็มาอยู่ข้างๆเขา แล้วก็ระหว่างที่ฝีเท้านั้นอยู่ข้างๆเขา ลิฟต์มันก็ค่อยๆขึ้นไปที่ชั้นห้า
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ใช่
แล้วไฟชั้นหนึ่งคาอยู่วะ
เขาบอกว่าคาอยู่ลิฟต์ค่อยๆขึ้นไปชั้นห้า
เฮ้ย
ตอนนั้นเขาแบบ
อุ้ยขนลุก
ลนมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วเสียงฝีเท้าก็ค่อยเดิน ตึก รอบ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 แล้วก็หยุดข้างๆเขา พออยู่ข้างๆเขาคราวนี้เขาไม่รู้ทำไงเขาพยายามก้มหน้า ก้มหน้าไม่อะไรเลยนะ แต่ระหว่างที่เขาก้มหน้าเนี่ย เขาเห็นเป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง อยู่ข้างๆตัวเขาผ่านจาก เงาของสแตนเลสในลิฟต์
เออ
เขาก็ค่อยๆไล่จากรองเท้าอ่ะ ขึ้นมา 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 แล้วภาพที่เขาเห็นครับ เขาเห็นเป็นผู้หญิง
อืม
ผมยาวผมแบบอยากโศกยาวๆผมแบบผมลอนๆอ่ะ
อืมอืม
ยืนอยู่ข้างเขา โอ้โหตอนนั้นช็อกนะฮะทำอะไรไม่ถูกแบบตัวเก่งแน่นเลยแบบ
อืม
ตะลึงอ่ะแล้วลิฟต์ก็ขึ้นมาเปิดที่ชั้นห้าปัง ลิฟต์เปิดฟึบแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินออกไป
อู้
แล้วลิฟต์ก็ปิด ปึ๊บแล้วก็ลงไปชั้นหนึ่งฟืดเต้ง เพื่อนทุกคนยืนรออยู่หน้าหมดเลย
แต่ว่าเพื่อนรู้หรือเจอ
แล้วก็เสร็จปุ๊บอันนี้ ยืนตัวแข็งอย่างเงี้ยตรงกลางลิฟต์อ่ะแล้วพอลิฟต์เปิดตึ้ง เพื่อนเห็นไอ้นี่ตะลึงอยู่อ่ะรีบคว้าแขนมาปึ๊บ แกไปไล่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 ไอ้นี่ ทำทำตัวไม่ถูกสติทางแบบ จนแบบเพื่อนแบบเฮ้ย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 มีสติมีสติ
อืม
พูดมาคำเดียว กูโดนผีหลอก
อืม
กูโดนผีหลอก เพื่อนคนหนึ่งตะโกน หลังจากกลุ่มมาเนี่ย ก็บอกแล้วให้ลงมาพร้อมกัน
อืม
ทำไมไม่ลงมา
อืม
ไอ้นี่ก็พอได้สติมาก็รีบกรูกันออกไปตรงลานจอดตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์
อืม
มีอะไรวะมีอะไรวะเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย ทีเนี้ย ผีดุจะตาย
อืม
มึงเจอ รองเท้าแดงใช่ไหม
อืม
ผมยาวเป็นลอนใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่รู้ได้ไง
อืม
ทีเนี้ย ตอนสร้างตึกนี้เสร็จใหม่ๆอ่ะ
อืม
มีผู้หญิงอ่ะกระโดดตึกตาย
อืม
แล้วเขาก็กระโดดจากไอ้ตรงชั้นจากโรงหนังตรงติดกับลานจอดรถเนี่ยลงไปตายข้างล่าง
อืม
โอ้โหพอไอ้นี่รู้ทันอะไรฮะบอกทำไมไม่บอกอ่ะ
อืม
ก็เห็นไม่กลัวผีนี่ก็ทุกครั้งเวลาชวนกลับลงมาพร้อมกันก็ไม่ลงก็ลงมาคนเดียว
อื ม
แล้ววันนี้เป็นไงล่ะลืมโทรศัพท์แล้วได้เรื่องเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมาครับไอ้นี่พอมาถึงอีกวันมาทำงาน เอาธูปเอาอะไรไปจุดไหว้ที่ศาล
อืม
บอกว่า ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ถ้าเกิดวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ยังคงวนเวียนอยู่อะไรเงี้ย ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันนะ กลัวแล้วจ้ะ
อืม
เดี๋ยวนั่นเลยเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้หลังจากนั้นมาเนี่ยฮะ เขาก็ไม่ลงลิฟต์ตัวนี้คนเดียวอีกเลย
โหน่ากลัวพี่เก่ง
นะฮะนี่คือเรื่องราวนะที่ได้ฟังมา
โอ้ มี มีไม่กี่ที่อะป่าว่านะที่มีคนโดดอะ
มีไม่กี่มันก็มีไม่กี่ที่ไม่กี่นั่นแหละฮะ
อย่างนี้ ผมเล่าให้ฟังพี่เก่งฟังเรื่องนี้แล้วนึกถึงอันนี้ไม่มีคนตายไม่มีคนตาย
อืม ครับ อืม
มีอยู่วันหนึ่งผมไปดูหนัง
อ่ะฮะ
อันนี้ไม่มีคนตายเอ่ยชื่อได้
อ่ะ <laughs> แล้วเราไปเอ่ยมีผีเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
อืม
เอ่อผมไปดูไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่ง
อือฮึ
แถวรัชโยธิน
โอ้โหก็มีโรงเดียวอะ
มีหลายโรง
แถวรัชโยธิน
มีหลายโรงเลยนะ
ถ้าป๋าบอกแถวลาดพร้าวอะมีสองโรง
ไม่ไม่อันนี้แถวรัชโยธินมีป๋าเคยไปดูมีหลายโรงมีโรงหนึ่งโรงสองโรงสามโรงสี่
อ๋อ
โรงห้าหลายโรงเลย
<laughs> อ่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะ ในระหว่างที่ จอดรถอยู่
อืม
เมื่อตอนนั้นตึกอะไรมันยังไม่เยอะขนาดนี้หรอกมีอยู่แค่สักสองตึก
ใช่ อ่าฮะ
ก็จอดรถชั้นบนปรากฏว่า ในระหว่างที่รอลิฟต์อยู่เนี่ยก็มีชายหญิงคู่หนึ่ง
อืม อ่าฮะ
เขาก็ เหมือนทะเลาะกัน
อืม
ด้วยเหตุอะไรป๋าไม่ได้ไม่ได้เผือก
อืม
มากขนาดนั้น <laughs> แต่เผือกนิดหน่อย
อืม <laughs> ป๋าก็ยืนสูบบุหรี่ฟังอยู่
อะไร เนี่ยเราก็ไม่ห้าม
<laughs> ก็อยู่ข้างๆกันแหละ
<laughs> แล้วทะเลาะกันยังไงรู้ป่ะคุณคุณคุณผู้ฟัง
อืม ครับ
ที่ลานจอดรถเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนผนังผนังปูนตรงตรงหัวหัวตึกเลยสุดตึกเลยเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันก็จะเป็นแบบผนังปูนแล้วก็มีเดคอเรทด้วยด้วยเอ่อ
อืม
เหล็กกล่องอะไรเงี้ยทาสีอะ
อืมอืมอืม
ทะเลาะกันแล้วผู้ชายมันยืนโหนตัวออกไปอ่ะแล้วหมุนรอบอ่ะ
โอ้โห
โหผมใจหายแวบเลย
มันคงเป็น
คือ
นึกว่าตัวเองเป็นอะไรนะ
ใช่ผม
เออ
เหมือนเหมือนแบบ อ่ะขอโทษนะคุณผู้ฟังสมมุตินะ
ถ้าเหล็กมันหักอะ
ใช่หรือว่ามือมันหลุดไปอ่ะ
อือหือ
มือมันจับได้ไม่รอบอยู่แล้วอ่ะเหงื่อซึมหรืออะไรนั่นพลาดอ่ะเขาไม่ได้หมุนครั้งเดียวไง
อ่า
หมุนแบบสองสามครั้งอ่ะ
โอ้โหนักยิมนาสติกป่ะ
ไม่รู้
อืม
ป๋าทำไงเข้าไปช่วย
ป่าเดินลงขึ้นรถ
วินาทีนั้นเดินลงบันไดเลย
<laughs>
ป๋ากลัวเห็น
อืม พูดถึง
เดินลงมาก็นึกนึกแล้วเฮ้ยทำไมเราไม่ห้ามเขา
อืม
มาห้ามไม่ให้ทะเลาะกันก็นึกเรื่องของผัวเมีย
ถ้าเกิดเราไปห้าม
อีกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้สับสนไม่หมดเลยแต่แบบ
อืม
ใจเย็นนะคุณผู้ฟังเพื่อนๆถ้าเกิดแบบทะเลาะกันยังไงก็ใจเย็น
ใช่
ตายไปเนี่ยทำได้อย่างเดียวเลย
อืม
ทำศพ
โอ้
อย่างอื่นเราแก้ไขไม่ได้เลยปัญหาความเสียจมเสียใจอะไรยังอยู่
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
โอ้เสียวเนี่ยนึกนึกอย่างเงี้ยมันก็คงจะมีเรื่องแบบเนี้ย
โอ้เรื่องในโรงหนังเยอะมาก
ใช่ไหมเกิดขึ้นเยอะ
ผมผมบอกเลยว่าเยอะมากแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้สั้นๆนิดนึงแล้วกัน
ไม่ไม่อ่ะ
นิดเดียวเลย
โอ้
โรงโรงหนึ่งที่ที่เคยมีข่าวคนดูหนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเสียชีวิตอะ
แต่ อ่า
ซึ่งคนที่เสียชีวิตเนี่ยผมรู้จักเลยนะ สนิทด้วยเขาโยนโบลิ่งอยู่กับผม
อ่าอ่า
สนิทด้วย
ทำไมตื่นเต้น
คือเขาผมก็ไม่รู้ว่าวันที่เขาไปดูหนังแล้วเขาเสียชีวิตเขาบอกหัวใจวายซึ่งตอนนั้นเขาก็โยนโบเสร็จแล้วเขาก็ไปดูหนังตามปกติแหละเพราะว่าโบกับโรงหนังมันอยู่ที่เดียวกัน
หรือ อืม อืม
อยู่ชั้นมันอยู่แค่ก็จากโบก็ลงมาก็เป็นโรงหนังอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหหลังหลังจากนั้นอะ ตอนกลางคืนคนที่อยู่ที่โบอะ คนที่เฝ้าหน้าโบอะโอ้โหบอกว่า
มีมีคนมาโยนโบว์ลิ่งเปิดเลนโยนประจำเลยเหรอ
เสียงดังตึ้งตึ้ง
จริงเหรอ
ตลอดเลย
โอ้ตาย
เออ
นะฮะ
อ่าฮะ
เออก็น่าแปลกโอเคพี่เก่งเรื่องนี้นะเรื่องเล่าจากอีเมลนะ
ครับผมนะ ปลายชื่อเรื่องว่า
หญิงสาวรองเท้าแดง
ครับผม
นะครับ